สวัสดีครับ นี้เราจะมาคำนวณสูตร พูด สองตัวท้ายบน ซึ่งในสูตรที่เราคำนวณไว้เนี่ย มันยังเข้าต่อเนื่องยังใช้ได้ดีนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาคำนวณให้ดู และเราจะไปดูข้างบนข้างล่างนิดนึง ซึ่งข้างล่างเนี้ยผมไปคำนวณนอกรอบมานะ เดี๋ยวจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ฟัง ก่อนจะไปดูสูตรเรามาดูคำเตือนประจำช่องต้นน้ำกันก่อน คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกข้อมูลเป็นแนวทางในการสนับสนุน ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณี เป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลังทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ขอให้แต่ละท่านใช้ดุลพินิจพิจารณาในการตัดสินใจเลือกใช้ตัวเลขด้วยครับ เพราะไม่มีใครจะสามารถรู้ได้ว่าสลากรัฐบาลจะทำการออกเลขอะไร แต่นี่เป็นการทำสถิติย้อนหลังเพื่อทำให้สูตรเข้า และมีความเป็นไปได้ที่สูตรจะเดินต่อหรือไม่เดินต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกัน ในสูตรครั้งที่แล้วที่ผมตัดไปให้3ชุด วันนี้ผมจะมาเขี่ย96ทิ้งนะ96นี่ไม่น่าออกแล้ว เพราะอะไร เพราะ คู่ดับ คู่เงิน ผมไปดูแล้ว ครั้งที่แล้วผมมองไม่เห็น9669นะ ซึ่งไม่น่าจะออกได้นะ แต่ผมมาคำนวณนอกรอบ เนี่ย ถ้าเกิดตัวที่เราเต็งเนี่ยมันไม่มา เราต้องมาดูสูตรตัวนี้ ก็คือ015และผมได้ไปทำการประกบแล้ว ตัวที่มีความเป็นไปได้อีกตัวหนึ่งก็คือ81นะ81เพราะฉะนั้นไอ ตัวที่จะมาข้างล่างก็คือ8กับ7ตัวเลข9นี้อ่อนนะ ตัวเลข9นี้ถือว่า อ่อนกำลังลงมาเลย นี่8กับ7 8กับ7เนี่ยถ้าจะมาได้ก็คือ81และ18นะครับ เพราะข้างล่างนะ มาได้8118แล้วก็74ก็คือ8กับ7ถ้าท่านสมาชิกสามารถตัดได้ตอนนี้ผมยังไม่คำนวณสูตรไหนเพิ่มเติมนะ ถ้าท่านตัด8ออกมาได้ก็คือ8118เม็ดเดียวเลย แต่ถ้าท่านสามารถตัดออกมาได้เป็น7 ก็คือ74เม็ดเดียวเลยนะ เพราะ8118นี่สูตรผมทั้งหมดผิดไปแค่สูตรเดียวอย่างที่ผมได้บอกไว้ถ้าสูตรผมผิดแล้วนะ ส่วนมากตัวที่ผิดเม็ดเดียวมันจะออกเลยนะมันมี81กับ74เนี่ย ไอตัว93นี่ถือว่าเป็นตัวกันนะ ถือว่าเป็นตัวกัน นี่ก็แวะมาเพิ่มเติมตรงนี้เดี๋ยววันสรุปพูดคุยก่อนออกเดี๋ยวผมจะมาชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราวันนี้เราไปดูการคำนวณของสูตรข้างบน ในสูตรข้างบนเนี่ย ที่เราคำนวณไว้งวดที่แล้วก็คือใช้3สูตรนี้ยังได้ผลดีผมจะยังใช้ต่อนะ เพราะงวดที่แล้วมันเข้าที่เลข0แต่ผมดันไปตัด0ทิ้ง ซึ่งผมมาดึง3กับ9งวดที่แล้วถือว่าเป็นการดึงตัวเลขที่ผิดพลาดเดี๋ยวงวดนี้เราเอาใหม่ ละเอียดกว่าเดิม เดี๋ยวเราไปคำนวณสูตรก่อน ในสูตรแรก เราใช้3ตัวบน ก็คือ ในงวดนี้3ตัวบนก็คือ805 8 0 5 805เราใช้ ตัวท้ายนะครับ ก็คือเลข5เป็นตัวตั้งนะ ตัวท้ายเป็นตัวตั้งเราก็ยกมาเลย5เดินไป1แต้มก็คือ6บวก2แต้มก็คือ8บวก1แต้มก็คือ9บวก5แต้มก็คือ4 4นี้ก็คือตัวแทนนะแต่ผมมาอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจโดยใช้วิธีการบวกนะ เดี๋ยวเราไปรอผล ในสลากที่จะทำการออก ครั้งที่แล้วรัฐบาลออกไปที่805นี่คือการคำนวณเลข10หน่วยนะไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะผมจะไม่พูดถึงหลักร้อยนะครับ ถ้าถือว่าเข้าหลักร้อยถือว่าไม่เข้านะ เรามาดูอีกสูตรหนึ่งซึ่งเป็นสูตรที่2สูตรนี้เราใช้ หมุน3ตัวท้ายครั้งที่2ในงวดนี้รัฐบาลออกที่4 2 1เราใช้หลักร้อยนะครับ เท่ากับ ใช้หลักร้อยเป็นตัวตั้งก็คือ4บวก1ก็คือ5บวก3ก็คือ8บวก1ก็คือ9 9บวก4 9บวก4ก็คือ3เลขที่เราคำนวณได้ในงวดนี้ก็คือ4 5 8 9 3เดี๋ยวเราไปรอผล ในรัฐบาลงวดนี้ ในสูตรสุดท้าย รัฐบาลข้างบนออก 3 7 5 8 0 5เราใช้ หลักแสน บวกหลักสิบ หลักแสนบวกหลักสิบ ได้เท่ากับ3 3บวก1แต้มก็คือ4 4บวก2แต้มก็คือ6 6บวก1แต้มก็คือ7บวก1แต้มก็คือ8บวก1แต้มก็คือ9ในงวดที่แล้วรัฐบาลออก805นะครับ งวดที่แล้วสำหรับสูตรนี้เข้าที่เลข0กับเลข5เลยนะ เดี๋ยวงวดนี้เราไปรอผล ว่า รัฐบาลจะทำการออกเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะยก3สูตรมา ดูซิว่าแรงปะทะของเลขงวดนี้จะออกมาเลขอะไร เพราะเราใช้แบบนี้ปะทะมา2งวดแล้วก็ยังได้ผลดีนะ ยังเข้าที่10หน่วย เดี๋ยวเราไปดึงมาเลย ก็คืองวดนี้ก็คือ3 4 6 7 8 9 4 7 8 9ในสูตรที่2คือ4 5 8 9 3 4 5 8 9 3ในสูตรแรกก็คือ5 6 8 9 4 5 6 8 9 4เดี๋ยวเรามาดูแรงปะทะของตัวเลข3ไม่มี3ปะทะ2 0 4 4ปะทะ6 6มีตัวเดียว7 7มีตัวเดียว8 8ปะทะ3ตัว9 9ปะทะ3ตัว ในงวดนี้ แรงปะทะของตัวเลขก็คือ489ซึ่ง ผมประเมินแล้วนะจะต้องติด10หน่วย1ตัว เพราะ เดี๋ยวเราไปดูที่ผมตัดไว้ในครั้งที่แล้วเห็นไหม ตัดไว้ครั้งที่แล้วมันยังมีสูตรอีกสูตรหนึ่งซึ่งมันปะทะกันได้ที่725ซึ่งประกบแล้วถามว่าเข้าไหมเข้านะแต่เราไปตัดผิดพลาดไงผมไปดับศูนย์ตั้งแต่ทีแรก05มันเลยโดนเขี่ยออกนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู สูตรตัวนี้ ที่ปะทะกันเดี๋ยวผมจะคำนวณตัวนี้เลย มาดูซิว่าแรงปะทะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณสูตรแรก789 789ก็คือ3ตัวท้ายบนเราจะใช้3ตัวท้ายบนในสูตรแรกนะ งวดนี้ก็คือ805 805สูตรนี้เป็นการ บวกย้อนงวดนะครับเป็นสูตรสลับนะ เป็นสูตรสลับบวกย้อนงวดงวดที่แล้วก็คือ789เราใช้ หลักร้อย บวกหลักสิบ หลักร้อยบวกหลักสิบ หลักร้อยบวกหลักสิบ ซึ่งจะได้เท่ากับ นี่เป็นการคำนวณสดเลยนะ ผมไม่ได้ไปคิดไว้นะ จะได้เท่ากับ เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลา ได้เท่ากับ6ตัวแทนของ6ก็คือ1 1บวก1ก็เป็น2บวก2ก็เป็น4 และบวกอีก1ก็ เป็น5เลขที่เราคำนวณได้งวดนี้ก็คือ6 1 2 4 5เดี๋ยวเราไปดูอีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งใช้ แสนหมื่นพัน แสนหมื่นพันงวดนี้ในสูตรที่2ก็จะได้3 7 5สูตรนี้ก็เป็นสูตรย้อนงวดนะ ย้อนแสนหมื่นพันงวดที่แล้วก็คือ1 2 1เท่ากับ ใช้หลักหมื่น บวกหลักแสนย้อนงวด นี่บวกกันแล้วมีค่าเท่ากับ8 8เดิน1แต้มก็คือ9
จ้าเล็กไปหรือใหญ่ไป
ตัวแทนของ9ก็คือ4
แม่แสดงว่าเล็ก
4 4ลดแต้มก็คือ3ลดมา1แต้มก็คือ4ลดมา1แต้มก็คือ2ลดมาอีก1แต้มก็คือ1เลขที่เราคำนวณได้ก็คือ8 9 4 3 2 1 8 9 4 3 2 1เดี๋ยวเราไปรอผลในสูตรที่ออกเรามาดูสูตรที่3เลยครับ ในสูตรที่3เราใช้2ตัวล่างที่ออกนะ2ตัวล่างที่ออกก็คือ08เราใช้ หมุน3ตัวท้ายครั้งที่1หมุน3ตัวท้ายครั้งที่1ก็คือ409 409เราใช้หลัก10บวกหลักหน่วยหมุน3ตัวท้ายครั้งที่1ตัวนี้ เราบวกกันแล้วได้3นะ3เป็นตัวตั้ง นับลด ไม่ใช่เราบวกกันแล้วได้9 9เป็นตัวตั้งนับลดก็คือ8ตัวแทนของ9ก็คือ4 4เรานับลดเลย ก็คือ3 2 3 2 1 0 ตัวนี้เป็นการเดินเลข7ตัว เลขที่เราคำนวณได้คือ8 9 4 3 2 1 0เดี๋ยวเราไปดูการปะทะของตัวเลข
ก็แม่แลกแล้วไงแม่จะไว้มาทอนลูกค้า
6
ถ้างั้นแม่เอาไปทอนแม่
ปะทะก็คือเลข1
เอ้าแม่จะไปทอนลูกค้าแม่ก็แลกเอามา
ปะทะที่เลข2ปะทะที่เลข4งวดนี้เป็นการปะทะของตัวเลขแค่3ตัวนะ ก็คือ1 2 4ในสูตรที่เราคำนวณไว้ ในสูตรแรกก็คือ4 8 9เดี๋ยวเราจะยกลงมาเลยนะ ปะทะที่4 8 9ในงวดก่อน เราสามารถตัวเลขมันไม่ตรงกัน เราสามารถนำมาไขว้และออก1ชุด แต่เรามาดูในงวดนี้ ในงวดนี้ มันมี4อยู่ตัวหนึ่งที่ตรงกัน เราจะไม่สามารถนำมาไขว้ได้นะ สำหรับงวดนี้ผมมาคิดสูตร3ตัวมา เลขปะทะ2สูตร มันปะทะกันได้3ตัวมา1ตัว10หน่วย เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า1 2 4เนี่ย ตัวไหนจะมา4 8 9นี่ก็ต้องติด1ตัว ตัวไหนจะมาแต่ผมบอกเลยว่าข้างบนนะงวดนี้ ถ้าผมตัดออกมาแล้วน่าจะเหลือเพียงชุดเดียวนะ ชุดเดียวเอง ซึ่ง มีความเป็นไปได้สูงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันติดตามกันในช่วงหน้า สำหรับในคลิปหน้าว่าผมจะตัด ตัวไหนนำไปประกบและปะทะออกมาได้ ชุดเด่นชุดอะไร ผมอาจจะให้เลขวิ่งตัวเดียว เป็นไปได้นะในงวดนี้ข้างบนเป็นไปได้สูงนะที่ผมจะให้เลขวิ่งตัวเดียว ก็ สำหรับท่านที่จะรับชมในคลิปหน้าก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ ก็ในคลิปหน้าผมจะมาทำการประกบ ข้างบนให้ดูและตัด2ตัวท้ายมาให้ดูนะ ว่าจะได้ชุดเด่นชุดอะไร สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับสำหรับสูตร ซึ่ง ถ้า4เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้า4เนี่ยไม่มา พวกนี้มาไขว้กันนี้ออกชุดหนึ่งแน่นอนเลย เพราะมันเป็นเด่น10หน่วย แต่ถ้า4มาเราจะเอา4ไปประกบอะไรเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้า อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เสร็จสิ้นลงแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ